สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกระดังงามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาจับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นริบบิ้นออกมา ดึงออกมานะคะ หลังจากนั้น ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทาง เนี่ยค่ะ จากทางขวาสอดมาทางซ้าย สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราให้เราสอดมาทาง ซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านขึ้นมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนให้นำกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับ กลับลงมาแล้วก็บิดนะคะปลายริบบิ้นมาทางขวาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ เริ่มทำจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมานะคะ ก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานแล้วคล้องเส้นนี้ไว้ค่ะกลีบดอกนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นเลือดกอล์ฟนี้แล้วก็เส้นเลือดกอล์ฟนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะสอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นสุดท้าย เส้นนี้ค่ะจับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นนะคะเข้ามาด้านในแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาสอด สอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากซ้ายนะคะ สอดไปทางขวามือ เสร็จแล้วก็ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ